ตอนนี้อยู่ตรงสำนักงานที่ดินกาฬสินธุ์นะฮะสาขากุฉินารายณ์ ร้อยเมตรนะฮะป้ายบอกนะฮะโรงเรียนบัวขาวก็หนึ่งกิโลครึ่งนะฮะ ข้างฝั่งข้างหน้าก็เป็นศูนย์ขายรถ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะฮะ ของ กุฉินารายณ์ครับ สาขากุฉินารายณ์ โรงเรียนนะฮะโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกาฬสินธุ์ยี่สิบกิโลนะฮะตรงไปข้างหน้านะ หลวงตาก็เดินธุดงค์ไปตามถนนนะสองศูนย์สี่หกเนี่ยแหละครับ
อะไรกับน้ำนะครับกลับไปที่บ้าน
โอ้โหญาติโยมครับดูญาติโยม เยอะเลยครับเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์ครับไปรษณีย์
พวงมาลัยกับน้ำไปที่บ้านนะครับพวงมาลัยกับน้ำหนึ่งขวด พวงมาลัยกับน้ำหนึ่งขวดกลับไปที่บ้านเลยนะครับ
ตรงนี้ก็ไปรษณีย์นะกุฉินารายณ์อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เต็มแล้ว
น้ำวางลงถือพวงมาลัยแทนนะโยมนะ สาธุน้ำวางลงแล้วถือพวงมาลัยแทนเอาน้ำวางลงแล้วถือพวงมาลัยนะโยมนะ วางลงแล้วถือพวงมาลัยได้เลยนะโยมนะสาธุเดี๋ยวมีรถมาเก็บนะเดี๋ยวโยมมาเก็บนะ
ครับครับครับแล้วทราบความครับ นี้ จุดบริการประชาชนตู้รวมใจนะฮะสถานีตำรวจภูธรกุฉินารายณ์อยู่ข้างหน้า